โอกาสที่จะเห็นท่าทีของพันธมิตรจะเบาลงหรืออาจจะมีการ
คือเวลาเวลาเวลาคนสองคนเผชิญหน้ากัน นะครับ
ครับ
แล้วเราก็พยายามจะช่วยกันคือเราเป็นคนอยู่รอบๆเนี่ยเราก็บอกว่าถอยกันหน่อยหน้าถอยกันหน่อยหน้า
อืมครับ
ไอ้ปฏิกิริยาแรกส่วนใหญ่ก็คือว่าให้เขาถอยก่อนสิ
อืมใช่ครับ
ใช่ไหมครับพูดกันตรงๆว่าที่ผ่านมารัฐบาลก็บอกว่าพันธมิตรก็ต้องถอย
ครับ
พันธมิตรก็บอกรัฐบาลก็ต้องถอย
ครับ
นะครับมันก็คงจะ เอ่อเป็นเรื่องลำบาก
อืม
นะฮะที่จะบอกว่าไอ้คุณคนนั้นคนนี้ต้องถอยก่อนผมก็เข้าใจนะครับแต่ว่าถ้าถามผมก็คือว่าคนที่มีอำนาจ
ครับ
คนที่เป็นผู้นำ
ครับ
คนที่เป็นรัฐบาลเนี่ย น่าจะใช้ น่าจะแสดงให้เห็นเป็นก้าวแรก
อืม
ถ้าถอย
รัฐบาลจะต้องเริ่มก่อนอย่างนั้นนะครับ
ถ้าถอยแล้วเนี่ยพันธมิตรไม่ถอยเนี่ยผมก็เชื่อนะครับว่า
ครับ
พันธมิตรก็คงได้รับการสนับสนุนจากคนน้อยลงไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้ารัฐบาลเองไม่ถอยแล้วก็เรียกร้องให้แต่พันธมิตรถอยพันธมิตรก็บอกว่าพันธมิตรไม่ถอยจะขอรัฐบาลถอยก่อนแล้วก็อยู่ที่เดิม
อืม อืม
นะครับในใจผมเนี่ยถ้าเราเป็นผู้นำถ้าเราเป็นผู้มีอำนาจเนี่ย
ครับ
เราน่าจะเป็นฝ่ายเริ่มต้น
อืม อืมอภิสิทธิ์คิดว่าจะมีประเด็นไหนบ้าง
คือแน่นอนแน่นอนที่สุดเนี่ยความความหนักใจก็คือสถานการณ์ของความขัดแย้งที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป
ครับ
นะครับแล้วก็ ผลกระทบที่กำลังเกิดขึ้นจาก จากจากเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยต่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ บางเรื่องเนี่ยอาจจะสามารถบรรเทาเบาบางเฉพาะหน้าได้นะครับเช่น กรณีของพรก นะครับกรณีของพรกเนี่ยถ้าหากว่าฝ่ายความมั่นคงยืนยันว่ามีกฎหมายอื่น ที่สามารถนำมาใช้ได้ ในการที่จะดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ย
ครับ
นะครับผมก็คิดว่าน่าจะยกเลิก
อืม
นะครับเพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกในหมู่นักท่องเที่ยวนักลงทุนต่างประเทศหรือว่าประชาคมโลก
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเฉพาะหน้าที่ทำได้แต่ว่าสิ่งที่ต้องทำโดยเร็วก็คือต้องคิดถึงคำตอบว่าจะแก้ปัญหาความขัดแย้งที่มันดำรงมาได้อย่างไร
ครับ
ครับจริงครับแม้ว่า รัฐบาลจะมาจากการเลือกตั้งมีเสียงข้างมากเนี่ยนะครับแล้วก็มีความชอบธรรมในแง่ของที่มา
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อมาแล้วเนี่ยทำอะไรก็ได้ นะครับผมเนี่ยเปรียบเทียบให้เห็นคือตอนหลังก็มีการเปรียบเทียบถึงขั้นว่าอุ้ยถ้าเป็นสหรัฐอเมริกาเนี่ยใครไปอยู่ในทำเนียบอย่างนี้ถูกยิงหมดแล้ว
ครับ
ผมก็อยากจะบอกว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็คงไม่ถึงขั้นที่คนจะปีนเข้าทำเนียบขาวครับ ประธานาธิบดีอาจจะลาออกไปแล้ว ถูกไหมครับ
ครับ
คือเราเรายกตัวอย่างให้เห็นว่าประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยเอาเอาเอาประวัติศาสตร์แบบทั่วๆไปเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมีมีเทอมแน่นอน
ครับ
ที่ไม่ครบเทอมเนี่ยก็มีถูกลอบสังหารเนี่ยมี นะครับแต่มีคนหนึ่งซึ่งทุกคนจำได้ว่าต้องต้องลาออก
อืมอืม
คือประธานาธิบดีนิกสัน
ครับ
ความหวังต้องมาจากคนที่เข้ามาเป็นรัฐบาลเป็นผู้จุดเป็นผู้แสดงให้เห็นว่า ไม่ต้องการเห็นสภาพบ้านเมืองอย่างนี้ต่อไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ได้ประเมินแล้วว่าในส่วนที่ตัวเองทำได้ จะทำอะไรเพื่อแก้ไขตรงนี้
ครับ
นะครับตรงนี้นะครับคือหัวใจที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดในการที่จะให้เกิดความหวังขึ้นในการที่จะแก้ไขปัญหาต่อไป
ครับเอาละครับอันนี้ก็